มาแล้วจ้าทุกคน กิ่งตอนต้นมะเดื่อฝรั่งหรือต้น figs ที่ทุกคนรอคอยค่ะ รากใหญ่มากแล้วก็เยอะสุดๆ ดูเลยว่ามันสมบูรณ์ขนาดไหนนะคะ มีไว้แบ่งปันเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่สนิทกันค่ะ ตอนนี้ก็ 20 กว่ากิ่งแล้ว ก็จองกันมาบ้างแล้วด้วย ยังไงก็ขอเวลาเลี้ยงดูปูเสื่อเด็กๆก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะต้องมีการ training ค่ะ ให้น้องอ่ะไปอยู่ที่อื่นแล้วออกลูกดกๆแบบนี้ แล้วก็แข็งแรงลูกอ้วนๆ อุยๆ ฟูๆ นะคะ รีบทักหากันได้เลย แล้วเราจะเก็บความเติบโตของน้องไว้ พร้อมรับก็มาหากันที่สวนนิดหนึ่งได้เลยจ้า อีกทั้งยังมีหลากหลายสายพันธุ์ของต้นไม้ให้เลือกช็อปกันด้วยนะคะ ซื้อผลิตภัณฑ์อะไรที่สวนนิดหนึ่งอ่ะ ก็มีส่วนช่วยเหลือน้องสัตว์ในสวนด้วยนะคะ เป็นค่าใช้จ่ายช่วยแม่เก๋กับพ่อหนึ่งนะคะ แล้วตอนนี้เก๋ก็ยังมีของส่งไปช่วยพี่ๆ เพื่อนๆที่ชายแดนด้วยค่ะ ช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์สวนนิดหนึ่งทุกอย่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ